ม็อบถูพื้นอเนกประสงค์สวัสดีค่ะ เมื่อท่านเปิดกล่องขึ้นมาจะมีอุปกรณ์อยู่สี่ชิ้น ชิ้นที่หนึ่งตัวม็อบถูพื้น ชิ้นที่สองด้ามจับ ชิ้นที่สามด้ามจับต่อ ชิ้นที่สี่ผ้าไมโครไฟเบอร์ ก่อนที่ท่านจะประกอบด้ามจับ ให้ท่านใส่ผ้าไมโครไฟเบอร์ตามวิดีโอนี้ค่ะ เมื่อใส่ผ้าไมโครไฟเบอร์แล้วท่านก็ประกอบด้ามจับแล้วก็สามารถถูได้ทำตามวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ถูง่ายใช้ได้ใช้ดีน้ำหนักเบา ไม่เปลืองแรงดันฝุ่นได้ดีเยี่ยม สะอาดหมดจด ถูได้ทุกซอกทุกมุมใต้โต๊ะใต้เตียงใต้ตู้โซฟา ประหยัดแรงคุ้มค่าเบามือไม่เลอะเทอะ ล้างง่ายสะดวกสบายสะอาดไม่เปื้อนมือ ใช้สายยางฉีดล้างได้เลย ซับน้ำได้ดีมากค่ะ หรือล้างในถังก็สะดวกสบาย